คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
น้ำเชียก็ได้รับสายด่วนเด้อค่ะ จากเซียนสอยดาวเด้อค่ะ
ครับ
มื้อนี้น้ำเชียก็ บอกให้เพิ่น อิหยังก็
บอกพูดคุยกันเนาะครับ
มื้อนี้น้ำเชียก็บอกให้เพิ่นเว้านำเด้อค่ะท่านผู้ชมมาฟังเสียงอาจารย์เซียนสอยดาวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เพิ่นมีแนวทางเร่งด่วนมาเด้อค่ะหางเดียวค่ะ3ตัว อัน เพิ่นก็บอกว่าเขาเจ้ามาทำบุญโค้งร้อยศพค่ะ
ครับ
ปีหนึ่งมาเฮ็ดเทียหนึ่งเลขเข้า2ตัวค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแห่งได้3ตัวแห่งเข้า2ตัว
ครับ
ค่ะ ปีนี้คือปีที่4เขาเจ้ามาเฮ็ดคนก็ไปเต็มเลยค่ะท่านผู้ชม อื่นสิไปรับชมรับฟังเซียนสอยดาวน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณที่ เซียนสอยดาวที่เพิ่นเมตตาตัวเลขให้
ครับ
ทางช่อง YouTube น้ำเชียเด้อค่ะสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังกับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียในเด้อค่ะท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังกันเลยเด้อค่ะว่าสิได้ตัวใดมาค่ะ
ครับผม
เอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
ยังอยู่ นั่งที่อยู่
ค่ะ
ดูทีวีอยู่
ดูที่อันพี่น้อง สงสัยบ่ค่ะว่าไผเสียงอาจารย์เซียนสอยดาวเด้อค่ะท่านผู้ชม <laughs> เสียงจริงตัวจริงมาแล้วค่ะ
ครับ
เพิ่นกะ อันมีแนวทางอีหยังอ้ายมื้อนี้
อ๋อมีแน่ตามพระเจ้ามาเอา มาเฮ็ดบุญเลยนะก็จะมาเฮ็ดบุญ
ค่ะ
การโขง ลอยโลก
สี่แยกร้อยศพ
ก็เจ้ามาเอาทุกปีนะ
ค่ะ
ครับผม
เดือน เฮ็ดบุญนะเฮ็ดบุญเลย ลูกหลานเจ้ามาเฮ็ดงาน รถ โมลูกหลานเจ้ามาเฮ็ดงานกัน มารถโขง วันนี้กันเล่าก็มาเฮ็ดบุญในทุกปีนะโค้งลอยศพ
ครับผม
อืม
วันนี้ก็ เราก็ได้กันทุกปีนะ3 ปีมีปีนี้ปีที่4
โอ้ เฮ็ดต่อเนื่องเลยเนาะ
พระเจ้าก็ได้
ครับ
ยามบุญยามใดก็เจ้าก็จะ ขอเอานะขอเฮ็ดขันน้ำมนต์เอานะ
จ้า
มันจะได้เลขแค่3ตัวนะบอกถึงว่าแต่3ตัวนะ
ปี
ครับ
บอกง่ายๆอีก
หางตัว
ปีละเที่ย
หางเดียว ก็ได้ ให้พี่น้องเราพิจารณาเบิ่ง
ครับผม
ค่ะ
ว่าเลขมันจะ3ตัวแข็งๆนั่นแหละบอกง่ายๆ
เอาอ้ายอันที่เพิ่นมาเฮ็ดทำบุญนี่ อันคือได้เลขเพิ่นได้จั่งใดนี่
เป็นน้ำมนต์
โอ้เฮ็ดขันน้ำมนต์อืม
ขันน้ำมนต์ นิมนต์ปู่มาบ่ครับผม
น้ำมนต์เป็นคนที่
เพิ่น
ฮะ
มนต์ปู่มาเฮ็ดบ่ครับผม
แม่นก็จะเอาพระมาสวดเทศฟังสกุล
โอ้พามาสวดแต่ก็ทำบุญเนาะ อาจารย์โอ้ครับผม
แต่ที่บุญปอบ
ครับ
นี่ปีที่สี่แล้ว
ผลไม่ได้ด้วย
เสียงกะ
เจ้า เฮ็ดแนวเว้นได้เจ้าเฮ็ดตอน11 โมงนะ
ครับ
ตอนเที่ยงนะบ่ได้เฮ็ดตอน
ค่ะตอนเพลอืม
เจ้าก็เลย ให้ตัวเลขมาให้ ลองมาพิจารณาเบิ่งว่าซั่นนะกับมีโชคมีลาภ
ครับ
ค่ะ อัน
เอาเลยบ่เลยตัวเลข
อันอ้ายน้ำเชี่ยถามเนี่ยทุกๆปีปีละเที่ยเพิ่นมาเฮ็ดนี่มันเข้าบ่
เข้าของเขาอยู่แต่มันเข้าแต่2ตัวซึ่งมันบ่เข้า3ตัวตรงเนี่ย
โอ้มันเข้าทีละสองตัว
ครับ
แต่ก็เข้า
แอนว่า หมู่พวกเขาก็แบบทุกปีนะ
ป๊าด
ก็บ้านเขาเจ้าอยู่ไกลนะบ้านเขาเจ้าอยู่ไกลบ่หันนะหมองข้างกันนะ
จ้า
แต่ก็มา ฟัง ไอ้เรื่องแบบนี้ ว่าผมมาเฮ็ดอะไรเนี่ยว่าบอกกันว่าหนาว
ค่ะ
กันเลย จัดไปแล้วเจ้า
จัดเท่าไรแล้วอ้ายเนี่ย
ตัวละพันนะ
โอ้จัดตัวละพัน
อืม
ตรงกับเลขคำนวณเจ้าของบ่
ตรงเป๊ะเลย
โอ้กันนั้นเพิ่นจัดเนาะ
ครับ อัน
มันตรง
อาจารย์ครับมันเป็นสี่แยกหรือเป็นโค้งครับผมก็ลืมบางอัน
นะ
เป็นโค้งร้อยศพหรือว่าสี่แยกร้อยศพครับ
โค้งมันโค้งร้อย
เป็นโค้งเนาะ
ก็เลยโค้งร้อยตก
โค้งร้อยศพ
ครับผม
ทุกปีมันต้องมีการทุกปีนะผมหันนะว่าหน่อยก็ขาด
เสียงเพิ่นก็อาจสิขาดๆเขินๆเนาะค่ะเพิ่นอยู่ สวนลำไยมันเป็น ภูพุ่นน่ะค่ะ
ครับปลาลำไย
อืม
เมืองจันทน์เนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมลองเบิ่งให้พี่น้องลองไปเดินหน้าเนาะ
ครับผม
ค่ะ ตัวใดคะอาจารย์บาดนี้ เทิงอาจารย์เทิงอ้าย
คิดว่า
<laughs>
มันตัวแรกอ่ะเขาเจ้าว่าหากับศูนย์น่ะมันมาก่อน
5กับ 0มันมาก่อน
มันก็ มันพอตัวหนึ่งเป็นเก้าสุดท้าย
โตเก่ามาสุดท้าย
เออ
509
509
เออ เจ้าว่ามันบ่เคยให้สามตัวได้บ่มีให้แต่สองตัวให้พี่น้องไปพิจารณาเอาเพิ่นว่า
โอ้
แต่ว่าผู้เป็นแม่เพิ่นนั่น เพิ่นว่าให้50กับ59
50กับ59
เออเพราะว่าแม่เพิ่นนั่นเป็นคนตัดสินนะว่า ก็เจ้าก็ถามเนาะ
โอ้แม่ผู้ตายเนาะอ้าย
ครับ
ก็ว่าเป็น50กับ59ก็ตัดสิน ว่าจังซั่น
เอาลองเบิ่งเด้อให้เขาเด้อ
อืม
ครับ
เออ
50 กับ59
ว่า หมู่พวกกันนั่น ว่า50ในค่ากันว่า
เน้น50ครั้งเลยบ่ครับผม
50เป็นค่าคน
ครับ
มาก่อน
อืม
แต่ว่าหาเก่าก็จะถึงมันว่ามาเพราะว่ามันมาปิดท้าย ก็อยู่ซำนี้ล่ะเพิ่นว่าตัดเอา
มันมาปิดท้าย
ครับ ตอนแรกก็มาหากับศูนย์ก่อน อ๋อครับผม
อืม
มีเก่ามาปิดท้ายครับ
แต่ว่าคันมันสิเกี่ยวกันมันก็ได้สามคู่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นอยู่
09อีกตัวหนึ่งเด้เฒ่า
09อีกตัวหนึงครับ
แต่ว่าอันอ้ายเพิ่นก็ว่าแม่เขาเจ้าตัดสินแล้วคือเอา50กับ59
อืม
ปีนี้
นี่ครับ
ปีนี้เป็นปีที่สี่แม่นบ่อ้าย
นี่นะครับ
โอ้ปีที่สี่
ทำมา3 ปี
เพราะว่าปีนึงพระเจ้าก็มาขอมาปลูกเราเชื่อเดียวนะ
เข้า
อืม
แต่ว่าตะกี้กับมีแต่คนจอบไปแล้ว
คนจอบพร้อม
ครับ
บ่แม่นเต็มหมดแล้วบ่จังหวัดจันทน์อ้าย
แต่ว่า บ่ต้องว่าเลย
บ่ต้องห่วงเลย
ลอตเตอรี่หาบ่มีดอก
โอ
ครับ
้
มันเหมือนตั้งแต่มื้อปล่อยคลิปแรกเลยพุ่นน่ะ
เพิ่น ปีละเที่ยพร้อมเนาะเขาเจ้ามาเฮ็ดเนาะ
ครับเขาก็เลขคำนวณอาจารย์พร้อมบ่
แม่น
อ๋อครับผม
ของอาจารย์ปล่อยแต่ทีแรกพู้นน่ะ
ครับ
แต่ว่าเลขตัวนี้มันก็ไปติดเลขเด่นเลขดังเขาเจ้าหลายทาง
ครับ
อืม แม่นอยู่ค่ะ
มา บอกที่คนที่ต่อไปเนี่ยตาม
อันเห็นว่าเพิ่นให้สามตัวจั่งซี้บ่แม่นว่าสิเล่นแต่บนเด้อค่ะท่านผู้ชมซื้อบนล่างเนาะอ้ายเนาะ
ครับเลขบ่หลายหาง
แม่น ต้องเป็นการเลข
เพราะว่า ค่ะ
แล้ว เอาขันน้ำมนต์นะบนบ่แม่นเลขคำนวณ
ครับ
เอาบัดอ้ายน้ำเชียก็ขอบคุณหลายๆเด้อสิรบกวนส่ำนี้ล่ะบัดนี้
ครับผม
โอ้
ค่ะน้ำเชียสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมเสียงก็ขาดๆเขินๆเนาะเพิ่นอยู่อัน
ครับ สวนลำไย
แม่นค่ะ
จันทบุรีเพิ่นครับผม
เพิ่นโทรมาหาน้ำเชียก็เป็นต้องเอาตั้งแหน่งคือกันล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อันเพิ่นโทรมาบอกว่า อิหยังก่อนเถอะ
อันเลขนำเพิ่นไปทำบุญอยู่โค้งร้อยศพนะพี่น้องเนาะครับเพิ่นจะเฮ็ดทุกปีแหล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ ทางเพิ่นว่าทางจังหวัดทางจันทน์หม้องเพิ่นอยู่นั่นน่ะค่ะ
ครับ
อัน รู้ว่าเพิ่นสิมาบัดใดนี่เพิ่นสิรอเลยค่ะเพราะว่ามันได้ปีละเที่ยพุ่นน่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมาทำบุญให้ลูกเพิ่น
ครับ
อัน ก็สิหลายอยู่เดะอันเพิ่นก็คนก็สิไปหลายอยู่เดะค่ะท่านผู้ชมคันว่าจั่งซี้
ครับเข้าทุกปีเนาะ
เข้าทุกปีแต่ว่ามันบ่ได้สามตัวได้แต่สองตัวเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อันปีนี้มันก็เป็นปีที่สี่เนาะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็ว่า เฮ็ดขันน้ำมนต์เพิ่นเอาปู่ไปเนาะ
แม่นแม่นเอาปู่ไปทำพิธี
ค่ะ แล้วก็หามันมาก่อนเนาะ
ครับ
แล้วก็ศูนย์มาที่สอง แล้วก็เก้ามาที่สามค่ะท่านผู้ชม
ครับ
บัดนี้แม่ผู้เพิ่นตายนั่นค่ะเพิ่นก็ จับให้เลยคือ50กับ59ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คันมันวนกันก็สิได้09นำเนาะ
ครับจะมีศูนย์เก่าขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อย่าลืมว่าเฮ็ดปีที่4แล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเลขมีเข้ามีหลุดสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะพี่น้อง
ครับ
FC ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชียในงวดวันที่1เมษายน65ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ